คนที่คุณถามถึงเขาเรามาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้ รู้สึกอย่างไร หัวใจเขา เขาบอกว่าเขาฝันถึงคุณตอนกลางคืน เขาฝันถึงคุณ เขาหวังว่าคุณจะเป็นของเขา หวังว่าคุณจะรักเขา ว่าคุณจะฝันถึงเขาเหมือนกัน กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความรัก เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ เขาว่าให้เวลาพิสูจน์หัวใจเขา เขาบอกว่าเขาไม่อยากรออีกต่อไปแล้วโปรดเป็นของเขา รักคุณมากนะ เขาว่าเขาต้องจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยเสียก่อน ถึงจะมาหาคุณให้ความรักนี้สมหวังนะเขามีเรื่องที่ต้องจัดการแก้ไขในชีวิตเขาตอนเนี้ยแล้วอย่างไรอีก เขาคิดถึงคุณ คิดถึงรักคุณ แต่เขายังมีเรื่องที่ต้องแก้ไข